แล้วสองทุ่มกว่าแล้วกับเพื่อนเราก็ไปเห็นที่เตียงเราก็เลยไปปักกดกลางกดแล้วก็ปูผ้าอาบน้ำแล้วก็นอน หลับพุ้ยมันเหนื่อยมันเดินเหนื่อยแล้วเพื่อนก็ไปกลางกดอยู่ เป็นบ้านร้างเป็นกระต๊อบร้างอ่ะก็นอน ตื่นเช้ามามึง เชื่อไหมว่าที่กูนอนคือหลุมฝังศพคนแต่คืนที่กูไปอ่ะกูไม่รู้ นอนหลับสบายคืนที่สองมาพอรู้ว่าหลุมฝังศพคนกูนอนไม่ได้
รู้มันหรอก
เข้าใจคำว่าตัวรู้ไหม
รู้รู้ว่ามันมีสิ่งนั้นอยู่แล้วก็เลย
ใช่เข้าใจคำว่าอยู่เหนือผู้รู้ไหมทีเนี้ย ฮะ ฮะ
รู้ซื่อ
อ่าอยู่เหนือผู้รู้ก็คือรู้เฉยๆถ้ายังก็รู้อยู่น่ะยังไม่ใช่
ๆมีเรารู้อยู่
มีตัวเราเข้าไปสง เข้าใจไหม
มันยากอยู่นะคะหลวงตาอย่างเช่นว่าถ้าเกิดความกลัวขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกกลัวเพราะ